กลับมาติดตามลุยสนามข่าวเย็นในช่วงสุดท้ายของวันนี้ครับ สมาคมกีฬาซูโม่แห่งประเทศไทยเตรียมความพร้อมในเรื่องของสนามแข่งขันครับ เพื่อจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน 3 รายการใหญ่ที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนนี้ครับ สมาคมกีฬาซูโม่แห่งประเทศไทยเตรียมเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน 3 รายการใหญ่ประกอบไปด้วย การแข่งขันกีฬาซูโม่ชิงแชมป์เอเชีย การแข่งขันซูโม่เยาวชนชิงแชมป์โลกที่จะมีขึ้นวันที่ 13 กันยายนนี้ และการแข่งขันซูโม่ชิงแชมป์โลกในวันที่ 14 กันยายน รายการแข่งขันทั้งหมดจะจัดขึ้นที่อาคารนันทนาการมหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 2 ที่ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพหลังจากเคยจัดการแข่งขันครั้งแรกเมื่อ 20 ปีก่อน ในเรื่องความพร้อมของสถานที่ทีมงานของ T Sport 7 ได้ลงพื้นที่โดยมีคุณจักรพงษ์ชาวรุ่งเมธี นายกสมาคมกีฬาซูโม่แห่งประเทศไทยพาเยี่ยมชมความคืบหน้าของสนามแข่งขัน ซึ่งปัจจุบันดำเนินการไปแล้วเรียบร้อย 70% จุดที่ยากที่สุดก็คือการจัดทำสนามแข่งขันที่ต้องผ่านขั้นตอนหลายอย่างให้เป็นไปตามกติกาของสหพันธ์ซูโม่นานาชาติ ส่วนพื้นที่โดยรอบมีการปรับแก้ให้เหมาะสมกับบรรยากาศของกีฬาซูโม่ คาดว่าภายในวันพรุ่งนี้จะเสร็จสมบูรณ์มากกว่า 95% ครับ
ตอนนี้เราดำเนินการมาประมาณ 70% แล้วนะครับ ก็คือ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการเตรียมสนามซูโม่เพราะว่ามันจะมีขั้นตอนพิธีการของการเตรียมดิน ทุบดินแล้วก็วางขอบเส้นสนามนะครับ ซึ่งเราปฏิบัติตามกฎของ IFS ที่ส่งมาให้เราครับ มันมีหลายขั้นตอนนะครับ เริ่มแรกก็คือการสั่งทำขอบโดเฮียวก็คือขอบสนามซูโม่เนี่ย เราสั่งโรงงานเฟอร์นิเจอร์ทำตามแบบของญี่ปุ่นให้เป๊ะที่สุดตามมาตราส่วนของญี่ปุ่น จากนั้นข้างล่างเนี่ยเราจะปูตั้งแต่ แผ่นพลาสติกใสแล้วก็มารองด้วยแผ่นไม้อัดนะครับ แล้วก็ประกอบแผ่นโดเฮียวรอบๆโครงโดเฮียวแล้วก็รองด้วยพาเลตอีก2ชั้น แล้วก็รองด้วยไม้อัด แล้วก็รองด้วยแผ่นพลาสติกครั้งหนึ่งถึงค่อยเอาดินลงนะครับ ความหนาของดินมันจะต้องได้ 20 เซนติเมตรเพื่อว่าเราจะมีการขุดขอบสนามรอบๆอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือขั้นตอนยุ่งยากมากครับพรุ่งนี้นะครับก็จะ ต้องให้ได้ 95% นะครับ เราอยากจัดให้เป็นมาตรฐาน ที่ทำให้สมาพันธ์แล้วก็นานาชาติได้เอามาเป็นแบบอย่างว่า ประเทศไทยจัดแบบนี้ สร้างมาตรฐานให้กับหลายๆประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้ ส่วนใหญ่นอกจากญี่ปุ่นแล้วจะไปจัดที่ยุโรปบ้างนะครับ เพราะว่ากีฬาซูโม่เนี่ย จะไปแพร่หลายที่ยุโรปมากกว่าแถบเอเชีย เราก็อยากจะทำให้ นานาชาติรู้ว่า เอเชียเนี่ยประเทศไทยก็สามารถจัดให้มีมาตรฐานได้เช่นเดียวกันครับผม
สำหรับกระแสตอบรับล่าสุดของทั้ง 3 รายการมีนักกีฬาตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันรวม 300 คนจาก 30 ประเทศ ส่วนทีมชาติไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วม 26 คน ทั้งนักกีฬามากประสบการณ์และนักกีฬาหน้าใหม่ มีการคัดเลือกนักกีฬาจากการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย กีฬาเยาวชนแห่งชาติและกีฬาแห่งชาติสำหรับความพร้อมล่าสุดของนักกีฬาไทย นายกสมาคมกีฬาซูโม่แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ตอนนี้นักกีฬาเก็บตัวอยู่ที่จังหวัดลพบุรีซึ่งมีความพร้อมเต็มร้อยและมั่นใจว่าศึกซูโม่ชิงแชมป์เอเชียและซูโม่เยาวชนชิงแชมป์โลกทีมไทยจะสามารถคว้าเหรียญรางวัลได้จำนวนมาก ส่วนศึกชิงแชมป์โลกอาจจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้เช่นกันครับ
ความพร้อมของนักกีฬาของเราปีนี้เราถือว่าเรา เตรียมตัวแล้วก็พร้อมที่สุดดีกว่า เพราะว่าหนึ่งคือเพื่อไม่ให้การเสียชื่อว่าเราเป็นเจ้าภาพด้วย และก็นักกีฬาเนี่ยเราเก็บตัว 2 เดือน เพื่อที่จะมาแข่งในแมตช์นี้นะครับ โดยแยก ระหว่าง junior กับ ซูโม่เวิลด์นะครับ ให้เขาซ้อมและเก็บตัวที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเพราะว่ามีสนามซูโม่อยู่ที่นั่นครับผมเป้าหมายแรกก่อนดีกว่าคือวันแรกวันที่ 13 เนี่ยจะชิงแชมป์เอเชีย เรามีสิทธิ์ได้เหรียญกันเยอะมากนะครับผมมั่นใจว่าชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเรามีสิทธิ์ลุ้น แต่ชิงแชมป์โลกเนี่ย เราอาจจะสร้างสถิติใหม่ ตรงที่ว่า จากที่เราเคยได้ชิงแชมป์โลกบางทีได้อันดับ 3 อันดับ 2 บ้างนะครับ แต่เรายังไม่เคยถึงอันดับ 1 ผมหวังอย่างยิ่งมากว่าสักครั้งหนึ่งที่จะทำให้คนไทยเนี่ย คือเป็นที่หนึ่ง ในยุคที่ผมเป็นนายกนะครับ อยากจะทำให้ ถึงจุดสูงสุดของซูโม่นะครับ ก็คือมีหวังครับมีหวังมีลุ้นครับ